สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะต่อไปก็ติดกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพนักเตะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่ก็มีโปรแกรมแข่งขันในศึกคัดโอลิมปิกโซนเอเชียรอบที่สองนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการเดินทางนะฮะไปที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในรายการฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะครับก่อนการเดินทางนะครับทางบิ๊กหยิมยุทธนาหยิมการุณนะครับอุปนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการร่วมให้กำลังใจนักกีฬาและทีมงานสตาฟโค้ชนะครับพร้อมมอบเงินสนับสนุนทีมนะครับในการแข่งขันไปครั้งนี้ ขณะที่ณัฐพลแก่นสนนะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็บอกว่าหลังจบเอเชียนเกมนะครับเราก็ได้มีการปล่อยนักเตะได้พักนะครับโดยชุดนี้เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนนักเตะค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะหลายคนเพิ่งย้ายไปค้าแข้งในต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับตรงนี้เนี่ยเราก็ให้เขาได้โอกาสในการปรับตัวกับทีมใหม่นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับแน่นอนว่าเราจะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับอย่างที่ทราบกันว่าเราอยู่กลุ่มเดียวกับทีมระดับสูงซึ่งต้องยอมรับว่าแต่ละทีมมีศักยภาพที่ก้าวไปเล่นฟุตบอลโลกแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็ต้องพยายามนำสิ่งต่างๆกลับมาด้วยนะครับตอนนี้เรามีโมเดลการเล่นปรัชญาการเล่นแล้วเราก็ต้องมองว่าเราทำได้หรือไม่นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะแสดงเอกลักษณ์ของทีมชาติไทยออกมาให้เห็นเราได้ซ้อมกันอย่างละเอียดก็อยากเห็นการตอบสนองในการไปครั้งนี้นะครับถ้าเราอยากก้าวไปอีกระดับเราต้องพยายามทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นได้ยากมากที่สุดนะครับในการเจอกับเราและเราเองก็ต้องมีวิธีการหรือแนวทางการเล่นโครงสร้างที่ชัดเจนนะครับชุดนี้ต้องขยับขึ้นไปอีกเราเตรียมทีมชุดนี้มาสักระยะแล้วนะครับการได้เจอกับเกมระดับสูงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะหากไม่มีเลยก็จะหยุดพัฒนาตัวเขาการได้เจอทีมคุณภาพระดับสูงระดับท็อปของเอเชียเราต้องเริ่มต้นเพื่อที่เราจะกลับไปฟุตบอลโลกให้ได้อีกครั้งและเมื่อมาผสมผสานกับนักเตะรุ่นพี่ที่ไปค้าแข้งต่างแดนพอมาถึงจุดนั้นก็น่าจะลงตัวพอดีนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงปรีโอลิมปิกโซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบที่สองนี้นะครับไทยอยู่กลุ่ม บี ร่วมกับจีนเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือนะครับโดยโปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเกาหลีใต้พบทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทีมชาติไทยพบทีมชาติจีนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยพบเกาหลีเหนือนะครับโดยทุกนัดเนี่ยก็จะแข่งขันกันที่สนามเซียเหมินเอเกตสเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play นะฮะก็แข่งขันกันเนี่ยเวลาตามประเทศไทยบ้านเรานะครับก็ติดตามชมและเชียร์ให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้กันได้นะครับในการลุ้นชิงตั๋วโอลิมปิกโซนเอเชียครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ